สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นนะครับวันนี้อยู่กับผมพัชระปัญญายงและทีมงานรวยหุ้นนะครับเข้าสู่ช่วงพิเศษนะครับช่วงของ Wealth Fitness กับ Phillip Capital นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของประเด็นการบริหารจัดการเงินส่วนบุคคลหลังจากที่กองทุนก่อนหน้านี้นะครับตลอด หกเจ็ด ปีที่เราใช้ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กันมาเนี่ยนะครับมีการออกอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของ SSF นั่นเองหลังจากนั้นมีการออกตัว Extra กันออกมาแนวโน้มและความน่าสนใจของกองนี้จากนี้ไปครับหลังจาก New Normal ในการดำรงชีวิตในการลงทุนเนี่ยนะครับจะยังมีความน่าสนใจอย่างต่อเนื่องไหมแล้วต้องเป็นการลงทุนประเภทไหนกลางสั้นยาวมุมมองในจุดนี้ครับเราจะมาตีแผ่กันนะครับพบกับทางด้านแขกรับเชิญของเรานะครับคุณสานุพงศ์สุทัศน์ธรรมกุลครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายที่ปรึกษาบริหารเงินลงทุนของทางด้านบมจ.หลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอ่าเรามาเจาะลึกกันในส่วนของกองทุนที่เพิ่งจะออกมาในตลาดนั่นคือตัว
ครับ ครับ
SSF และ เอส เอส เอฟเอ็กซ์
X
ด้วยต่างกันอย่างไรครับ
ครับ ครับเอ่อสองตัวนี้จริงๆบอกว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงทั้งๆที่ชื่อเหมือนกันนะครับชื่อคล้ายๆกันมากแต่ว่าเอ่อวัตถุประสงค์เนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับอย่าง
ครับ อืม
SSF เนี่ยออกมาเพื่อการออมระยะยาวแต่
ครับ
SSF ที่ออกมาไอตัว X เนี่ยที่ออกมาทีหลังเนี่ย
Extra อ่า
เป็นคล้ายๆ แอล ที เอฟ มากกว่านะครับคือเน้นที่จะกระตุ้นตลาดหุ้นไทยตอนช่วงที่เกิดโควิด
ครับอืม
สิบเก้าเนี่ยตลาดหุ้นไทยตกเยอะ
อ่า ครับ
เราไม่มี แอล ที เอฟ แล้วนะครับเพราะฉะนั้น SSFX เนี่ยออกมาเพื่อเพื่อช่วยตลาดหุ้นไทยโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟีเจอร์ของกองเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับอย่าง
อืม ครับ อืม
SSF เนี่ยลงได้หลากหลาย asset นะครับอะไรก็ได้นะครับคล้ายๆ
ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็เป็นเรื่องของการลงทุนระยะยาวมากกว่าแต่พอเป็น
อ่า ครับ
SSFX เนี่ย
อืม
ครับลงมาเนี่ยก็จะมีแค่ตลาดหุ้นไทยเป็นหลักนะครับหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต้องเป็นตลาดหุ้นไทยคล้ายๆ อาร์ เอ็ม เอฟ เลยนะครับอีก
อ่า
เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นอะไรก็ได้ละ
ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยออกมาเนี่ยฟีเจอร์ก็จะคล้ายๆ แอล ที เอฟ มากกว่าก็คือเอ่อลงทุนได้เลยนะครับไม่ต้องไป
อืม ครับ
เอ่อกังวลว่ารายได้เท่าไหร่นะครับเต็ม max เลย สองแสน นะครับแต่ว่าถ้าเป็น
อืม
SSF เนี่ยเราจะต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยไปคำนวณรวมกับ อาร์ เอ็ม เอฟ กับ Provident Fund ด้วย
ครับ อ่า
ในการที่จะซื้อแล้วทั้งหมดเนี่ยต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท
ครับผม
นะครับแต่ SSFX เนี่ยแยกออกมาต่างหากเลยครับคือจะเกินตรงนั้นไปเนี่ยก็
อ่า
max ที่ สองแสน ของเขาเลย
คือมีเขาเรียกว่าอะไรมีช่องว่างให้ลงทุนมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็น
ใช่ครับใช่
ceiling ที่เพิ่มขึ้นมาเพดานที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับครับใช่ครับ
เอส เอส เอ็กซ์ ตัว Original อ่ะผมพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวคนจะงงนะครับก็คือต้องเป็นด่วนนะ
อืม อ่า
Provident Fund หรือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะที่ท่านมีอยู่แล้วก็ในส่วนของตัว
อ่า ครับ
fund ที่ลงไปแล้วเนี่ยมันลดหย่อนไปเท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ
ใช้สิทธิ์ไปเท่าไหร่แล้วตัวเดิมที่ยังไม่หมดคือ
ใช่ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ ท่านต้องถือยาวเนี่ยใช้ไปอีกเท่าไหร่แล้ว
อ่า อ่า
อ่าแล้วตัวนี้เพิ่มขึ้นมา แต่ถ้าเป็น Extra อย่างที่คุณสานุพงศ์บอกไปเนี่ยอันนี้เหมือน แอล ที เอฟ เลย
ใช่ครับ ก็บวกขึ้นไปอีก สองแสน นะครับ
ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะ
ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นตลาดหุ้นไทยนะครับ
อืม ครับ
ตลาดหุ้นไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะการลงทุนก็สำคัญข่าวนี้ต้องสำคัญแล้วนะครับ
อ่า เราคุยกันมาสักพักแล้วนะครับว่าต้องได้เห็นการซาลงของการบริโภคข่าวการบริโภคข้อมูลแม้ว่าการแพร่ระบาดมีอยู่
ครับ ครับ ครับ
นะครับ sentiment หรือบรรยากาศการลงทุนช่วงพฤษภาเป็นอย่างไรหลังจากที่ภาครัฐบอกว่าอาจจะต้องมีการเปิดได้แล้วนะในหลากหลายกิจการ
ครับ อ่าครับ ครับ ก็ sentiment จริงๆดูดีขึ้นนะครับ
ครับ
ตลาดเนี่ยไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
ใช่
ปรับตัวขึ้นมาจาก bottom แล้วนะครับ ทีนี้ก็อาจจะมียังมีความผันผวนอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความผันผวนยังมีตลอดทางเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยอันนี้ออกมาแย่แน่ๆนะครับ
ครับ อ่า
แน่นอนว่า sentiment ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่มันเริ่มจบมียารักษาออกมาเนี่ยอันนี้เริ่มดีขึ้นนะครับทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มฟื้นตัว
อืม
แต่ว่าการที่ตลาดฟื้นตัวเนี่ยมันก็เป็นระยะสั้นๆเฉยๆระยะยาวเราต้องดูกันอีกทีว่ามีการระบาดซ้ำไหมนะครับ
ครับ
เราต้องเฝ้าติดตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความเสี่ยงก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง
ครับผม อ่าอาจจะแกว่งนะแต่
ใช่ ยังมีการแกว่งได้
แต่อาจจะแกว่งขึ้นได้ไหมคุณสานุพงศ์ในช่วงนี้
น่าจะเป็น sideway up มากกว่านะครับ
sideway up อ่ะ
เราไม่เชื่อว่าน่าจะเป็น V shape ที่กลับขึ้นไปแล้วไปตลอดทางขึ้นตลอดทางนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีจังหวะที่จะเอามาลงทุนในตัว
ครับผม
เอส เอสเอฟ
อืม
เอ็กซ์ ได้นะครับ
อ่าจังหวะการลงทุนจะต้องระมัดระวังมากกว่าสมัยก่อนมากน้อยขนาดไหนคุณสานุพงศ์
ในถ้าเป็นส่วนของ เอส เอส เอฟเอ็กซ์เนี่ย
ครับ
อันนี้อาจจะต้องเอ่อเราจะต้องชั่งใจนิดหนึ่งเพราะว่าเรามีระยะเวลาที่จำกัดสองเดือนเท่านั้นนะครับ
แค่สองเดือนเนี่ย อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอ่อไม่อยากจับจังหวะเองเนี่ยผมว่า ดี ซี เอดีที่สุดนะครับ
ดี ซีเอ ไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับเป็นอาทิตย์ก็ได้เพราะเรามีเวลาแค่สองเดือนนะครับอาทิตย์ละครั้งลงไปนะครับสัก
ครับ อืม
สองแสน ก็หารเฉลี่ยเลยนะครับก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องตลาดแล้วว่าจะเป็นยังไง
ครับผม
แต่ถ้าเกิดอยากจับจังหวะตลาดเนี่ยผมว่าก็ยังมีโอกาสที่จะจังหวะที่ตลาดลงมานะครับ
อ่า อ่า
ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยถ้าลงมาก็อย่าพลาดนะครับเพราะว่าเรามีจังหวะไม่เยอะ
อ่า ครับผม อ่า
นะครับ
ดี ซี เอ คือทางที่แนะนำ
ใช่ครับ
รายสัปดาห์ไหมรายวันไหม
ครับ
กระจายกันออกไปนะครับขึ้นอยู่กับความสะดวกของท่าน
ครับ อืม
ทีนี้ที่บอกว่าเป็น sideway เนี่ยคุณสายพงษ์มองว่าจะเป็น sideway up ได้นานขนาดไหน
ครับ ในมุมของผมเนี่ยมองว่า
อืมอืม
sideway up เนี่ยน่าจะเป็น sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคือเศรษฐกิจมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ
อ๋อ ยาวๆเลยนะ อ่า
แล้วก็ถ้าโควิดจบเศรษฐกิจก็น่าจะกลับมา
ครับ
run ได้เหมือนเดิมนะครับ
อ่า
คือเราโดน pause ด้วย ตัวโควิด สิบเก้า เป็นอีเวนท์ที่ที่มาทำให้เศรษฐกิจชะงักลงนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีข่าวดีออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรควัคซีนเอง หรือว่าการเปิด
อืม
ตัวล็อกดาวน์เองนะครับคลายกฎมาตรการต่างๆเนี่ย
ครับ
อันนี้ผมว่าเป็นข่าวดีที่จะออกมาเรื่อยๆนะครับ
อ่ากฎเกณฑ์การถือนี่ต้องถือยาวขนาดไหน เอสเอสเอฟ
ก็สิบปีนะครับ
อ่า
สิบปี ทีนี้ไม่เหมือน แอล ที เอฟแอลที
ไม่เหมือนนะ
เอฟ นี่สิบ ปีปฏิทินแต่ว่าอันนี้เนี่ยมัน
ถูกต้อง
สิบ ปีแบบวันชนวันเลยนะครับคือซื้อวันนี้ก็ต้องรอให้ถึงอีก
ครับผม
สิบ ปีข้างหน้าวันนี้ถึงจะขายได้นะครับ
คือสามร้อยหกสิบห้าวันคูณสิบปีแล้วสามพันหกร้อยห้าสิบวันเลยเต็มเต็ม
ใช่ครับใช่ อันนี้คือสิบปีเต็ม สิบปีเต็มครับ
ไม่ใช่ปีปฏิทิน
อ่าใช่ครับ
นะขั้นต่ำเป็นยังไงฮะในการลงทุน
ขั้นต่ำไม่มีนะครับขึ้นอยู่กับขั้นต่ำของกองแล้วว่าขั้นต่ำของกองเท่าไหร่
อ่า ครับผม
นะครับอันนี้ก็ต้องไปดูแต่ละกองแล้วว่าขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ
อ่าหลากหลายไหมฮะให้เลือกเยอะขนาดไหนในตลาดครับ
ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีออกมานะครับทั้ง Active Fund ทั้ง Passive Fund แต่ถ้าเกิดเราจะแนะนำจริงๆเนี่ยเอา
อืม อืม ครับ
safe safe เนี่ย Passive Fund น่าจะดีกว่าเพราะว่าเราไม่เคยเห็น track record มาก่อนว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับหรือถ้าออกมาแล้ว
Passive ไปก่อนอ่า อ่า
feature คล้ายๆกับกองที่มีอยู่เดิมเนี่ยเราก็อ้างอิงกองเดิมได้
ครับ อ่า
นะครับอันนี้ก็ลองตัดสินใจดู แต่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเป็นพวก Index Fund เนี่ยก็ก็น่าจะเลือกง่ายกว่านะครับแล้วก็จับจังหวะง่ายกว่าด้วย
อ่า
เพราะว่าตลาดหุ้นลงมาเนี่ยถ้าเป็น Index Fund ก็จะลงตามตลาดหุ้นนะครับอันนี้ก็จับจังหวะง่าย
ครับ อืม อ่า
กองที่แนะนำก็จะเป็นของเอ่อมี
ครับผม
สอง ทางให้เลือกนะครับ
อ่าครับ
จะมีของภัทรกองหนึ่งนะครับภัทรตัวนี้เนี่ยไม่มีการจ่ายปันผล
ครับ อ่า
นะครับแต่ว่าเป็น SET ห้าสิบ
ครับ
อีกตัวหนึ่งจะเป็นของกรุงศรีนะครับซึ่งเป็น
อืม
SET ร้อยอ่าก็จะ
อืม
index ก็จะต่างกันนะครับ SET ห้าสิบกับ SET ร้อย
ครับ
แล้วของกรุงศรีเนี่ยก็จะมีการจ่ายปันผลนะครับทีนี้ก็จะเลือกได้แล้วว่าอยากได้ปันผลระหว่างทางไหมสิบปีมีเงินจ่ายออกมาเรื่อยๆ
อืม อ่า
หรือ
ครับ
จะเก็บไว้นะครับแล้ว accumulate ไอตัว return ตรงนั้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเอา
อ่า
cap gain
อ่าความต่างของการแกว่งตัวคุณสรพงษ์มองว่าจะมากนะ
SET ห้าสิบแน่นอนว่าพอกระจุกตัวนะครับมีห้าสิบ
อ่า ครับ
ตัวก็จะแกว่งตัวเยอะกว่านะครับแล้วก็
อืม
sector ส่วนใหญ่ก็จะเป็น sector ใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดกระจายมากกว่าเนี่ยกรุงศรีก็จะกระจายมากกว่า
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นพอกระจายมากกว่า sector มีการกระจายตัวมากขึ้น ความผันผวนก็น้อยลง
อ่าแล้วถ้าตัวเป็นตัว S S F ตัว Original ล่ะครับแนะนำเป็นตัวไหนฮะ
ครับ จริงๆแล้วจากที่เราแนะนำ SSFX ไปเนี่ยเป็นตัวเดียวนะครับแต่ถ้าเป็น
ครับ อ่า
SSF เนี่ยผมอยากให้จัดพอร์ตมากกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นการออมระยะยาวหนึ่งคือเราต้องกลับมาดูก่อนนะครับว่าความเสี่ยงของเราเนี่ยรับได้แค่ไหนในระยะยาวนะครับเป้าหมายของเราคือเท่าไหร่
อ่า ครับ อืม
นะครับแล้วจัดพอร์ตให้เหมาะสมกับเป้าหมายและความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะครับตรงนี้สำคัญกว่าสำคัญกว่าเรื่องกองด้วยซ้ำนะครับถ้าจัดได้ดีนะครับความเสี่ยงก็จะอยู่ในระดับที่เรายอมรับได้
อ่า อืม ครับ
เป้าหมายก็ยังมีโอกาสถึงนะครับทีนี้กลับมาที่ตัวกองแล้วว่ากองจะเอาอะไรเนี่ย
อืม
ถ้าเน้นๆเลยนะครับอยากให้กระจายการลงทุนในหลายกองเนี่ยหน่อยนะครับอย่าง
อืม
Fixed Income นะครับหรือว่าจะไปลงทุนในพวกอสังหาริมทรัพย์ก็ก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นพวกหุ้นไทยแล้วก็ขอให้กระจายตัวไปหุ้นต่างประเทศด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยหุ้นไทยก็ลงเยอะแกว่งแรงเหมือนกันนะครับการไปลงทุนต่างประเทศกระจายตัวออกไปเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะครับอย่างตัวที่ผมอยากแนะนำหยิบขึ้นมาสักตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวของกรุงศรี
อืม ครับ อ่า ครับ ใช่ครับ อ่า อืม
G Brand นะครับ SSF ตัวนี้มี
อืมครับ
reference อยู่แล้วนะครับมีกองที่เป็นกองปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ
อ่า ครับ
return อะไรอย่างเงี้ยมันพิสูจน์มาแล้วระดับหนึ่งนะครับกองแม่กองเดียวกันเลยนะครับในตัวของ
อืม
SSF นะครับก็
ครับผม
แนะนำว่าเป็นกรุงศรี G Brand ซึ่งตัวหุ้นที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่มีเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแกว่งตัวก็จะแกว่งตัวน้อยกว่าเรื่องหุ้นทั่วไปนะครับก็
ครับ อืม อ่า
ค่อนข้างที่จะดีในการที่จะเอามาเป็น
ครับ
core portfolio นะครับ
G มาจากคำว่า global
global brand
ระดับโลกเลย
ใช่ครับใช่
อ่านะฮะถ้ามีคำถามเกี่ยวกับการลงทุนไม่ว่าจะเป็น S S F หรือตัว SSFX นะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะที่ Phillip Capital นะครับหรือ ศูนย์ สอง ห หก สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด นะครับ คุณสานุพงศ์ผมและทีมงานก็จะรวบรวมมาพูดคุยกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณสานุพงศ์เป็นอย่างมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวกลับมากับทีมงานรวยหุ้นนะครับ ยังมีสาระดีๆครับที่จะมารับชมกันต่อครับ